แห่สาธุหลวงพ่อถ่ายภาพเงาพระธาตุลำปางหลวงบนท้องฟ้าหาดูยากและเป็นมงคลอย่างยิ่งก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียงbyดาวด้วยค่ะฮือฮาเงาพระธาตุลำปางหลวงบนท้องฟ้าสะท้อนเงาบนสายหมอกยามเช้าหลวงพ่อเชื่อเป็นเพราะศรัทธาล้วนๆชาวเน็ตแห่แชร์พร้อมคอมเมนต์สาธุเพจวัดพระธาตุลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางได้โพสต์ภาพเงาพระธาตุลำปางหลวงซึ่งสะท้อนบนท้องฟ้าเช้าวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นภาพที่งดงามอย่างมากหลังโพสต์ภาพมีคนเข้ามาคอมเมนต์คำว่าสาธุและแชร์ภาพกันเป็นจำนวนมากพระอาจารย์สมศักดิ์สิริปุญโญเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเกาะคาซึ่งสามารถใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกและถ่ายภาพไว้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าภาพที่ถ่ายไว้เป็นช่วงเช้ามืดประมาณตี 4ของวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 หลังจากที่อาตมาลงจากกุฏิด้านหลังวัดเพื่อมาเข้าห้องน้ำใกล้กับต้นมะขามพอหันไปทางองค์พระธาตุปรากฏว่าเห็นเงาพระธาตุลำปางหลวงสะท้อนบนท้องฟ้าเป็นภาพที่มีความงดงามหาดูยากและเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับเงาของพระธาตุจะปรากฏได้ทุกทิศของวัดถ้ามีหมอกขึ้นแต่ครั้งนี้เห็นชัดมากถือว่าเป็นความศรัทธาล้วนๆก่อนจะโพสต์ภาพลงในเพจวัดพระธาตุลำปางหลวงจนกระทั่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์และแชร์ภาพออกไปเป็นจำนวนมากสำหรับวัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดที่มีความงดงามด้านศิลปะล้านนาโบราณอายุเก่าแก่นับพันปีด้านอาจารย์เจตช่วยยืนยันหลวงพ่อถ่ายภาพเงาพระธาตุลำปางหลวงบนท้องฟ้าเชื่อว่าไม่ได้มีการตัดต่อจากกรณีโลกโซเชียลฮือฮาเงาพระธาตุลำปางหลวงบนท้องฟ้าสะท้อนเงาบนสายหมอกยามเช้าหลวงพ่อเจ้าของภาพเชื่อเป็นเพราะศรัทธาล้วนๆชาวเน็ตแห่แชร์พร้อมคอมเมนต์สาธุอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง by อาจารย์เจตถึงกรณีดังกล่าวว่าภาพของพระธาตุลำปางหลวงบนท้องฟ้าน่าจะเป็นภาพจริงไม่ได้ตัดต่อครับโดยระบุว่าความเห็นผมก็คิดเช่นนั้นว่าน่าจะเป็นภาพของจริงเหมือนกรณีของรูปพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ลอยกลางท้องฟ้าที่เคยมีคนถ่ายได้ซึ่งเกิดจากเงาของตัวพระธาตุที่โดนแสงสปอตไลท์ส่องไปกระทบกับเมฆที่ลอยต่ำอยู่เหนือท้องฟ้าดังนั้นกรณีของพระธาตุลำปางหลวงนี้ก็น่าจะเป็นเงาจากแสงไฟส่องกระทบพระธาตุไปเป็นเงาบนฉากที่เกิดจากเมฆบางๆบนท้องฟ้ายามเช้าครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากsanook.com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียงbyดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ